เอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับน้องล่วง
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับโอ้ยเกจิด้วยอีกแล้ว
เจจิง่วงอ่ะ
เราก็ล่วงนะ
ผมว่า วันนี้ถึงเวลาที่เราจะได้ reaction เพลง comeback สำหรับ PROXIE สักทีนะครับผม
Action
ได้
ชื่อเพลงว่า Tie All the Pieces
Tie all the pieces into one
เพลงไม่หัวเหมือน
ไม่ใช
เฮ
กูเลย
่
้
เพลงชื่อว่า twenty twenty five
ไม่ใช่ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงนี้มีชื่อว่าดี
เพลงชื่อ
ดีอยู่แล้วที่ต้องลา
อยู่แล้วที่ต้องลา
ได้อยู่แล้วที่ต้องรี
เฮ้ยแต่ชื่อภาษาอังกฤษชื่ออะไรนะครับ I'm good goodbye
I'm good I'm good I'm good
I'm good
I'm
I'm good
I'm good I'm good
good like
I'm good
I'm Groot เอ่อที่ใครที่เคยดู
I'm good
Guardians of the Galaxy
ไม่เกี่ยวข้องเลย
มันมาจากอันนั้นแหละ
โอเคครับ
ไม่ใช่โอเค มาเรามาเริ่มเลย
อุ้ยตื่นเต้นว่ะกุ๊กกูผมต้องบอกเลยว่าเอ็ม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
วีนี้เป็น เอ็ม วี ที่ผมเหนื่อยที่สุดเลย
โอ้ยผม
ทำไมอ่ะ
ผมเข้าเซตหนึ่งชั่วโมงท้วนแล้วผมหลับยาวแปดชั่วโมง
ผมหลับผมหลับเหนื่อย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครพี่เตอร์พี่
เฮ้ย พี่เต้ย
พี่เต้ย
พี่เต้ย พี่พีท
ไม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดีย PROXIE เลย
<laughs> มาแล้วมา
รู้ว่า acting ให้มันตกใจนะ
พี่เต้ยนี่สวย
Oh my lord that's a technology.
เบนเทน
Oh my god พยากรณ์อากาศอ่ะ
ยู วี Index ว่ะ
โหดูแบบเหมือนโลกอนาคตมาก
ผมชอบที่เขากดคีย์บอร์ดตรงจังหวะ หนึ่งนะ
นั่น Chokun ปะ
ใช่
ใช่ น่ารักอ่ะ
เฮ้ยปัน ทรี ดี อ่ะ
on on air เหรอ
เฮ้ยนี่ก็เป็นหินนะหินนี่
on air เหรอ
ไม่ใช่มันถึงถ่ายทอดสดอยู่
หิน นี่หิน
เฮ้ยยี่สิบสาม July สามพันอุ้ยพันปีข้างหน้าเลยนะ
นี่พันปี
โอ้โห ผมนึกถึงแล้วเนี่ย
ระบบขัดข้อง
เฮ้ยระบบขัดข้อง We would like to clear all the memory.
You like to clear all the memory.
Yes and no. เฮ้ยขนลุกเลยนะ
ทำไมอะพี่ปวดขี้เหรอ
ไม่ใช่แอร์เย็น
อะไรเนี่ย
นี่อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
no oh no no
Men in Black
Heat Wave อ่ะ
ว้าว เอ็ม วี เก๋อะ
นี่มันเป็น Heat Blast เหรอเป็นเทนเหรอ
ใช่ อะไรเนี่ย
No.
เฮ้ยเขาไม่อยากลบนะ นี่ Chokun มาแล้ว
ใช่ Thunderstorm Thunderstorm X-Men
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Thunderstorm
เออสองโกรธโกรธข้าง
เท่ว่ะ ไอ้กอมึงดึงอะไรอ่ะ
หัวนมหัวนม
เฮ้ยแต่ดีนะ
เฮ้ยแต่เอ็ม
เฮ้ย
วี เอ็ม วี Transition สวยมากเลยอะ
ว้าว โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย Onglee
เอาทำอะไรอ่ะเอาทำอะไรอ่ะเอาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเคจิ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ห้าสิบเลยวะ
ของแกสวยอ่ะ เป็นแบบ flower
อุ๊ย
อุ้ยสิ่งนี้ดี
โอ้ไฟไฟโอ้โอ้ my lord
โอ้มีทุกฤดูเลยอ่ะอุ้ยเจ๋งมากเฮ้ยโคตรเท่อะ
นี่พี่ Kim โคตรหล่อเลย
แล้วอากาศมันแปรปรวนอ่ะ
นี่ Victor
เฮ้ยจานวิกอุ้ยโหพี่เติมตาเก่งมาก
มันดูเหมือนแบบมันก็ดูเป็นพันปีจริงๆนะแบบโลกแตกสลาย
เออจริงเฮ้ยจานกอโคตรเท่อะ
เฮ้ยพี่ตาเท่จังวะเพื่อน
สตีฟวายว่ะ
เฮ้ยกีตาร์เข้ากรเลยว่ะ
แม่งสตีฟวาย
โอ้เมมอะเมมเน้นๆนะน้องๆ
มันยากอ่ะ
โอ้ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอไหม
อ๋อไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เกิดเรื่อง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกริชกริชกริชโดนแฮ็ก
เ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ้ย
เจ้าชายหิมะ
Onglee
ไอซ์แมน
เฮ้ยไอซ์แมน
ไอ้แมน
เฮกซ์แมนเฮ้ยน้องร่วงอีกแล้ว
เฮ้ยมันคือหิมะ
เฮ้ย
Onglee เหมาะเหมาะมาก
จริงเลยอ่ะ
จริง
กับเจ้าชายพริกเกลือ อุ้ย
เฮ้ยปุ่มปุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำได้ไง
อะไรอะไรทำอะไร
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
มาอีกแล้วกิมมิคพ่วงกับ
เฮ้ยโฮโลแกรมเท่เหรอ
เห็นไหมล่ะ
โอ้
กิมมิคพี่เมย์พ่วงกับ
เลิศเนาะ
จากิมมิกแบบ transition อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
เฮ้ย สวยนะ
โอ้ยเหมาะมากเลยกับผู้ชายผงชูรสอะ
โอ้ เนี่ยมีถุงโอ
เฮ้ย Victor Victor โคตรอิน Victor โคตรอิน
จานวีโคตรพังอ่ะ
จาน จานวิ โอ้โหคุณชุดกระโปรงเกิน
ว้าว
มาแล้ว
นี
โอ้ยพี่กายแม่งเท่ว่ะ
่นี่ซีนนี้โอ้โหโคตรเดือด
ตาแดงอะผมบอกเลยอะ
ที่ตาแดงเพราะว่าโกรธใช่ไหมพี่
มันร้อนจริงนะ
โอ้โหควันไฟเข้าตา
เหมือนอันนี้นะเหมือนเคยดูเรื่องนี้ไหมธิดาซาตาน
ทำไมอะ
เหมือนดูแบบ
หรอ เฮ้ยเฮ้ย
ไอวีสวย เหมือนไอเหมือนไอหิมะเลยอะ
จริงพี่เป็นหิมะ แอม
เออ
โอ้ยเท่อะ
เยี่ยมจะแปลงร่างเป็นเจ้าแม่นาคี
อย่าคุณแคสอ้
ไปต่อเลย
อ๋อ
าว
เขาเขาไม่ reset ไง อู้
โอ
ว้าว้ โอ้ท่ายืนกองแกงมากเลยอ่ะ
จะหายไปไหมจะหายไปไหม
เฮ้ยรูบิก
รูบิก
เอาเข้าไปในรูบิก เฮ้ยต้องมาแก้สมการแล้ว
เออง่าย
ง่ายเลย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 
สมการสุดท้าย P L L
มันไม่ใช่รูบิกเว้ยมันคือเหมือนแบบตัวเก็บความทรงจำเว้ยคือเหมือนเราคือมันเสียใช่ป่ะระบบมันเสียเขาเลยย้ายเราลงไปในรูบิกแค่นั้นเอง แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็จะมีอีกเซตใหม่เข้ามาแทน
มาแล้วเหรอแกะเชื่อมโยง
ไม่เชื่อมโยงนี่ของจริงเลย
จบแล้วว่า
โอ้
เปิดเลยผมรู้สึกว่าเป็นเป็น
อ่ะ
เอ็ม วี ที่ใช้ ซี จี เยอะที่สุดเท่าที่เท่า
เยอะจริงนะ
อ่ะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ที่คิดว่า PROXIE เคยทำมาคือแบบแพรวๆด้วย ซี จี มากแล้วก็แบบดูเป็นโลกอนาคตมากๆดูเป็น เอ ไอ มากๆแบบสุดยอดเลยครับผม เยี่ยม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 
อย่างที่พี่ Kim บอกเป็น เอ็ม วี ที่ใช้ เอ็ม วี เยอะครับแล้วก็ผมผม
เอ็ม วีเยอะซี
ซี จีซี จี
จี หรือเปล่าวะ
รูบิกคุณบอกเป็น เอ็ม วี ที่ใช้ เอ็ม วี เยอะ
ใช้ ซี จี เยอะใช่ครับผมรู้สึกว่าพี่เต้ยก็เล่นดีมากๆนะหมายถึงว่าเขาถึงเขาจะแบบฉากร้องไห้เข้ามานิดนึงกับฉากอารมณ์เข้ามานิดนึงแต่แบบ
อ่ะ มัน impact เนาะ
เออมัน impact มากเลยอะไรเงี้ยมันมีฉากที่แบบเขาร้องไห้แล้วอยู่ดีเขาเหลือบไปยิ้มอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
เจ๋งมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ซีนของแต่ละซีนก็แบบเฟี้ยวมากๆเลยอะไรเงี้ยยิ่งแบบฉากที่แบบเล่นดนตรีด้วยกันหกคนมันเท่มากอะไรเงี้ย
โอ้จริง part ดนตรีนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยมันเป็นไงก่อน part ดนตรีมันเมมเมมเมม
มัน
เม
มัน
เมมมันเมม
มมะ
เมมนั้นเมมนั้น
เอาจริงมันเป็นโซโล่ที่ยากที่สุดที่ Gorn เคยเล่นมาในในชีวิตเลย เพราะว่ามันมันเร็วมากมันเร็วมากแล้วก็ ก็ไอตอนถ่ายอะสิ่งที่กลัวที่สุดคือ เล่นไม่ตรงเสียงเลยเพราะว่าเพราะว่าไอตอนถ่ายเราไม่ได้เสียบ
มันไม่ตรงอ่า
แจ็ค
หมายถึงว่าแจ็คอะไม่ได้ยินไม่ได้ยินว่าเราเล่นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่ามันจะออกมาเท่แต่ก็ไอตอน
อ่าเราเราไม่ได้ยินเราไม่ได้ยิน
transition ไป band เนี่ยคือเจ๋งมากๆอย่างที่ Chokun พูดคือชอบความที่มันเป็นเป็นเขาเรียกว่าแบบลายเส้นเนาะของผู้กำกับ
ที่เป็นภาพแบบ
กับการที่แล้วมัน มัน transition เหมือนพวกนี้เขาเรียกอะไรนะคือคือหมายถึงว่าแบบ
อืมอืม
มีกลิ่นอายมีกลิ่นอาย
hook hook นั้น
มัน
อันนึง
เออใช่
smooth มัน
แบบวูบเข้าไปออก
smooth มาก
จะเป็น hook ที่แบบ
มา
peak อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกเท่ดีแล้วก็ชอบเอาจริงถ้าให้หนึ่งหนึ่งช็อตที่สวยที่สุดอะซีนที่สวยที่สุดคือซีน
อืม
part เดียวอะ
อ่าอ่าใช่ที่เป็นโซนห้องห้องใช่ป่ะแต่ละฤดูฤดู
เราชอบของ Onglee ใช่ใช่ใช่ที่ที่เป็นโซนห้อง อืม
Victor ว่าไงบ้างอาจารย์วิก
ผมก็ชอบมันแบบแบ่งหลายสีแต่ละสีแต่มันแบบ
เอาใหม่ได้
จริงมันก็ยังคีปสีไว้อยู่อย่างงี้ป่ะตามตามตามแบบคอนเซ็ปต์ของเรา
เออเรายังคลิปสีอยู่ใช่ก็แบบหลังโซโล่อะไรที่เราปล่อยมาเนี่ยครับแล้วก็แบบไม่ทิ้งความอะไรแหละ individual ของแต่ละคนเนี่ยเพราะว่าแบบแต่ละคนก็จะมีห้องแต่ละฤดูเลยอะไรเงี้ยครับใช่ผมชอบ part band เห็นเราแบบเล่นดนตรีด้วยกัน
อืมใช่ใช่
เออ
มันเท่ดีครับ
เท่เท่เท่มาก
จริงครับโดยรวมดีครับดูเพลินมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะดูหลายๆรอบแน่นอนด้วยฉากต่างๆการ transition หรือว่า mood and tone มันแบบมันน่าดึงดูดมากเลยถึงผมเมื่อกี้คือผมแบบดู เอ็ม วี เพลินเลยลืมฟังเพลงเลยเมื่อกี้
เอ้ยกำลังจะพูดเลยว่า
เออ
ใช่ปะ
ด้วยด้วย
เออใช่มีเพลินมีเพลินจริงมีเพลินจริง
มันมันแบบ เหมือนกันว่าเหมือนเราต้องโฟกัสว่ารอบนี้เราจะฟังเพลงก่อนหรือเราจะดู เอ็ม วี ก่อนเพราะทุกอย่างมันแบบมันดึงดูดไปหมดเลยด้วย story ด้วยธีมของคอนเซ็ปต์รอบนี้ที่มันมีความแบบ future ด้วยเนาะมันมีความแบบเหมือนโลกอนาคตที่เราเห็นใน เอ็ม วี คือแบบสามพันยี่สิบห้าคือแปลว่าพวกเรา PROXIE ป่านนั้นอาจจะกลายเป็นแบบโฮโลแกรมจริงๆแล้วก็ได้
พันปีอะ
มีคนที่แบบที่โตขึ้นมาในยุคนั้นแล้วพร้อมที่จะแบบใช้เทคโนโลยีที่มันแบบก้าวหน้าขึ้น อย่างที่ Onglee บอกคือแบบชอบพีเตอร์ acting มากครับพีเตอร์เป็นหนึ่งในนักแสดงที่แบบเก่งมากๆ เหมือนวันนั้นเราเข้าซีนกับพี่เต้ยน้อยเนาะเราเจอเขาซีนแค่แบบซีนรวมที่แบบเราหน้านิ่งๆ
ใช่ใช่
เราแบบได้เห็นพี่เต้ยแสดงแบบแบบที่เป็นซีนเดี่ยว
เข้าเยอะกว่า PROXIE อีกเอางี้พี่เต้ยอ่ะใช่
เอาจริงต้องบอกว่าเพลงนี้พี่เต้ยทำงานหนักมากๆนะครับต้องขอบคุณพี่เต้ยมากๆที่ให้เกียรติมาเป็นนางเอก
ใช่ ขอบคุณพี่เต้ยมากครับ
เอ็ม วี พวกเราคือพี่เต้ยแบบเป็นทุกอย่างของเพลงนี้จริงๆ คือเล่นละเอียดทุกอย่างทำการบ้านมันแน่นมากอยู่ตั้งแต่เช้า
เดินตั้งแต่เช้า
ดีมาก
พร้อมพวกเราด้วยซ้ำมากองพร้อมกันเลยแต่ว่าพี่เต้ยคืออยู่แทบไม่พักเลยเรา
ใช่
PROXIE ยังมีแบบสลับไปมาได้เพราะมันมีซีนเดี่ยวมันมีซีนอื่นๆอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ของคุณเป็นอะไรนะฤดูฤดูอะไรนะฤดู
จะเป็นเหมือนลมปะเป็นลมแบบ
ลมมาพายุ
อ๋อเป็น thunderstorm
Thunderstorm
thunderstorm thunderstorm
thunderstorm
ตดปะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลมตด
สำหรับคุณนะ
พูด
อืม
คุณรู้สึกว่าอันนี้แบบ the real เลยเมื่อกี้ที่ดูจากความรู้สึกของฉันเอง
อ่ะเป็นไงบ้างจ๊ะ
ฉันไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลย
น้องมันมันมีอะไรแบบ
ใช่มันต้องดูหลายรอบ
รู้สึกมันมีมันดูรอบเดียวไม่ได้
คือเพลงก็เพราะแต่พอพอฟังเพลงอยู่ดีๆ ฉันก็ตกใจ เอ็ม วี อุ้ย ซี จี จึ้งอลังการ อุ้ยอันนี้แบบเปลี่ยนฤดูอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างมัน มันมีหลายจุดให้โฟกัส มีหลายจุดที่ว้าวมาก เพราะฉะนั้นต้องดูหลายๆรอบนะครับทุกคน
ใช่ส่วน
ซึ่งตัวเนื้อเพลงเองก็ดีมากๆ
ถูกต้องค่ะแล้ว
Oh my god sorry
แล้วฉันเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมแบบเพลงนี้แบบ
อ๋อมี
เวลาที่ดู เอ็ม วี ทำไมมันถึงโฟกัสแค่สามฤดูแล้วอีกอีกสามฤดูหายไปไหนซึ่งเราไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่เพลงนี้เพลงเดียว
สามฤดูชูสามฤดู
อันนี้ถือเป็นการ
เฮ้ย
spoil แล้วว่า เราจะยังมีอีก
Oh my god
To be continue เหรอ
เพราะว่าเราเขียนในนั้นไงมันเป็น track track one
ใช่ถูกต้องจริงมันจะมี track ต่อต่อไปซึ่งใครจะรู้ว่าอีกสามฤดูอาจจะโผล่มาในรอบหน้าไง
ก็จะเป็นเค จีจี แล้วก็ วี โอ ซี แล้วเป็นทางการ
ไม่ใช่
เพลงเนี้ยเราเล่น band แบบว่าจริงๆจังๆอย่างเป็นทางการเนี่ยทุกคนรู้สึกยังไงเฮ้ยพูดเลย
อย่างเป็นทางการครั้งแรกแบบ มีเพลงมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเอง
yes อ่ะ
ผมผมได้ reference นะเพราะสมัยก่อนผมชอบดู Day ซิก ฮึ เออชอบดู Day Six แล้วแบบเรื่องแหละพี่เขาเล่นเล่นแล้วมันเท่ดีนะครับแล้วผมก็เอาแบบเอามาแบบปรับใช้ใน เอ็ม วี ด้วยนะครับแบบก็แบบ dream มานานแล้วแบบอยากเล่นวงกับ PROXIE ครับผมก็ตอนนี้ก็ได้โอกาสได้เล่นแล้วครับ
จริง
อ๋อเออผมจะเฉลยตอนนี้เลยนะครับว่า
เออให้ Gorn บอก
ว่า
มี
หน่อย
มีมือกีตาร์ reply ผมมาหลายหลายคนหลายท่านมากครับ ว่ากีตาร์สวย
คือ
ผมก็เลยตอบเขาไปเลยว่า
คือเขาเห็นแล้วเหรอ
เห็น
เห็นแล้วมันมีในรูปมีในรูป
ผมผมลงไอ้นี่ไหมมีในรูป
อ๋อ
คุณเลยตอบแบบตรงๆเลยว่า
ผมเลยตอบไปตรงๆว่าผมยืมเขามาครับ อีกแล้วนะครับ
มันคือจมูก
จริงๆจริงๆก็จะบอกว่าแบบพอมันเป็นแบรนด์นี้แบบว่าก็พวกเราทำแบรนด์เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ความหลากหลายอะไรเงี้ยแบบไหนๆพวกเราหกคนอ่ะเล่นได้เครื่องดนตรีได้คนละชิ้นเลยครับผมแล้วพวกเรารู้สึกว่าเอ้ยอยากโชว์ของผมว่าของมันได้โชว์ครับผม
จริง
แล้วก็
เยอรมันกรีก
หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะครับดีอยู่แล้วที่ต้องลานะครับก็เป็นซิงเกิล
ครับ
comeback ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยอยากเห็นภาพที่ PROXIE แบบเล่น band แล้วโดยที่เป็นเพลงของตัวจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาอะไรกันครับเนี่ย
ปิ้น
อ๋อมี
ที่ผ่านมาเราก็แบบ
ไฟอาชีพ
จิ้น
เล่น band โดยที่เราเล่นเพลงคนอื่นแต่ว่ารอบนี้เรามีโอกาสได้เล่นเพลงจริงๆของเราแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็อยากให้ทุกคนไปฟังเพลงนี้แล้วก็ดู
เขาไม่ทำนะ เดี๋ยว
เอ็ม วี กันเยอะๆนะครับฝากเพลงนี้ด้วยนะครับดีอยู่แล้วที่ต้องลาผมว่าผมว่าเราดู เอ็ม วี อีกรอบดีกว่าครับไปแล้ว
โอเคเราไปดูอีกรอบดีกว่าฝากด้วยครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่สำคัญนะครับผม
กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่ง
อย่าลืมกด subscribe ด้วย
ดีอยู่แล้วที่ต้องลาครับฝากด้วยนะครับ
แต่คู่สีนี้ก็สวยนะ
เออครับผม
ฟ้าเหลือง